คือต้องบอกว่าโอ้โหแต่ละเรื่องแต่ละราวเนี่ยตอนนี้ค่อนข้างเข้มข้นพอสมควรนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการนั่งเก้าอี้ประธานสภาแต่ว่าอีกหนึ่งเรื่องที่บอกว่าเข้มข้นเหมือนกันคุณผู้ชมแล้วก็ลากยาวมาน้ำพึ่งหยดเดียวแท้ๆเรื่องนี้ต้องบอกว่ามันมีบรรยากาศมาคุมาตั้งแต่วันที่แถลง
อืม ครับ อืม ครับอือหือ อืม อืม
เอ็ม โอ ยู เนี่ยแหละ
ครับ
นะคะตัวของคุณศิธาเนี่ยเขาไปนั่งกับสื่อมวลชนและเขาก็ตั้งคำถามขึ้นมา
อืม อืม
และตอนนั้นเนี่ยคุณหมอชลน่านแกก็ไม่ได้ตอบ
อืม ครับ
เอาไปเอามาก็มีการสลับกันพูดไปเรื่อย
อ่า
จนณตอนนี้เนี่ยกลายเป็นวิวาทะกันเกิดขึ้น
คือคุณหมอชลน่านเนี่ยให้สัมภาษณ์คุณศิธาเนี่ยก็โพสต์ทุกๆเหตุการณ์ที่มีการสัมภาษณ์ก็จะมีการโพสต์กันเกิดขึ้นมาเสมออืม
อืม ค่ะ อืม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมซึ่งตอนนี้เอาอย่างนี้เลยกว่าปลายทางเลยสรุปแล้วจากที่มีการโต้กลับไปกลับมาค่ะ
ครับ อืมครับ
ปลายทางตอนนี้เนี่ยพอสื่อมวลชนไปถามว่าโต้ไปโต้มาตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
อืม
หมอชลน่านบอกเลยเดือดนะ
อืม คือเดือดเหมือนกันนะคือวันนี้เนี่ยหมอชลน่านพูดคำหนึ่งเรื่องของ
อืม
ชกได้ผมชกแล้ว
อืม
เดือดขนาดนั้นนะ
เดือดขนาดนั้นคุณผู้ชม
แต่ว่าถ้าเกิดว่าพูดถึงสถานการณ์ล่าสุดทุกอย่างตอนนี้เหมือนว่าจะซอฟต์แล้วนะ
ค่ะ ใช
อ่าซอฟต์ลงมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับเหมือนว่ามีคนกลางหลายคนเนี่ยเข้าไปเคลียร์ใจกันระหว่างสองท่านนะครับแต่ว่าถ้าเราย้อนไปดูเนี่ยคือวันนี้เนี่ยคุณหมอชลน่านศรีแก้วให้สัมภาษณ์ไว้เรื่องนี้เนี่ยหลายครั้งนะครับแล้วก็ครั้งหนึ่งเนี่ยสัมภาษณ์ไว้หลังการแถลงข่าวเรื่องของการสัมมนาผู้สมัครของพรรคเพื่อไทย
่ ถูกต้อง อืม ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งทางคุณหมอชลน่านเนี่ยก็สัมภาษณ์หลังจากที่ผู้สื่อข่าวเนี่ยถามเรื่องของประเด็นคุณศิธานี่แหละที่ไปทวิตข้อความนะครับเป็นการทวิตอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เป็นการสัมภาษณ์อีกครั้งหนึ่งเหมือนกันของคุณหมอชลน่านหลังการสัมภาษณ์เรื่องนี้แล้วนะครับช่วงเช้าก่อนหน้านี้เองเนี่ยก็พูดเรื่องนี้ไปเหมือนกันซึ่งพอคุณหมอชลน่านเนี่ยได้ยินเสียงผู้สื่อข่าวถามเรื่องคุณศิธาเนี่ยโอ้โหคือสีหน้าคุณหมอชลน่านนี่คือมันออกเห็นชัดมากๆเห็นชัดมากๆแล้วสื่อก็ถามย้ำอีกว่าคุณศิธาเอ๊ะสรุปแล้วเนี่ยคือเหตุการณ์คุณศิธาที่โพสต์ทวิตข้อความเนี่ยคือเดือดไม่เดือด
อืม
คือคุณหมอชลน่านเนี่ยพูดตรงๆยอมรับเลยนะครับบอกบอกเลยบอกว่าผมเดือดผมมีอารมณ์ ถ้าชกได้ผมชกไปแล้ว เดี๋ยวไปดูช็อตนี้กันสักหน่อยหนึ่งนะครับ
เหตุที่ผมเรียกไม่มียากเพราะอะไรครับ เพราะคุณศิธาเองเป็นผู้ นั่งอยู่ในวงที่จะ ดูร่าง เอ็ม โอ ยู ด้วยกัน เป็นคณะทำงานของพรรคไทยสร้างไทย นั่งปรึกษาหารือนั่งดูร่าง เอ็ม โอ ยู ด้วยกัน และเขาเองนะมีส่วนเสนอเยอะมากในการแก้ไขปรับปรุงทั้งหมดนั่นนะครับ แม้แต่ประโยคแรกที่ท่านเห็นนะก็มาจากคุณศิธานี่แหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่คนพูดกันในวงที่เราปรึกษาหารือกัน ก็ควรจะพูดเพราะคุณเป็นคนใน นะครับ ถ้าเป็นพี่น้องประชาชนถาม สื่อถามเนี่ยผมจะขอบคุณมาก และก็ยินดีจะตอบด้วย แต่ว่าลักษณะถามแบบนี้จากคนในคนที่เขียน เอ็ม โอ ยู ด้วยกัน นะครับกำหนดประเด็นด้วยกัน จบแล้วกลับกลายเป็นคนถามขึ้นมาเนี่ย มันก็ยากที่จะประเมินวัตถุประสงค์นะครับ และผมเองโดนเรื่องนี้มาหลายหลายครั้ง ตอนดีเบตกับจอมขวัญก็โดน นะครับผมก็เลยไม่อยากจะไป ไปพูดอะไรมากก็เพียงแต่ว่าขอว่าเราควรต้องมีมารยาทต่อกันถ้าเขาเป็นคนภายนอกนะครับ แม้แต่เป็นสมาชิกไทยสร้างไทยที่ไม่ได้อยู่ในวงของการพิจารณาร่าง เอ็ม โอ ยู ด้วยกันผมก็จะไม่ตำหนิเขาเลยเพราะเขามีสิทธิ์ที่จะถาม
อืม
อืมครับ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมคือต้องบอกว่ามันมีคำพูดคำว่ารับบรีฟขึ้นมา
อืม
ย้อนกลับไปค่ะที่คำพูดต้นทางของคุณศิธาก่อนแล้วกัน คือตอนนั้นเนี่ยคุณศิธาแกก็โพสต์บอกว่า
อืม
ถอดคำพูดเลยนะคะ
ครับ
คุณหมอโดนใครตำหนิหรือไปรับบรีฟจากใครมา อยู่ๆวันนี้งัวเงียออกมาพูดกับสาธารณชนว่าเป็นการเสียมารยาทและฝากหัวหน้าพรรคมาอบรมผม
อืม อืม
อันนี้ถอดคำพูดมาเลย
อ่าคือก่อนหน้านี้เนี่ยคุณหมอชลน่านเนี่ยพูดกับคุณศิธา
อืม ค่ะ
ไว้ก่อนว่าเอ๊ะทำไมตอนนั้นแถลงข่าว เอ็ม โอ ยู แล้วเนี่ยอยู่ดีๆก็ถามเรื่องของการลักษณะของการไปบีบบังคับไหม
อืม ค่ะ
เรื่องของ เอ็ม โอ ยู Advance อืมแบบนี้เนี่ยเป็นเป็นการเสียมารยาทไหมอ่า
อืม ใช่แล้วคือตอนนั้นตัวคุณหมอเองก็ไม่ได้ตอบอะไรแต่คุณศิธาก็มีการโพสต์อีกบอกว่าหลังจากวันนั้นเนี่ยที่มีการแถลง
อืม อืม
เอ็ม โอยู
ครับ
อ่ะ
อืม
ก็ไปกินดื่มร่วมกัน แต่ปรากฏว่าพอวันรุ่งขึ้น
อืม
เอ้าทำไมกลับกลายมาพูดแบบนี้
อืม
มันก็เลยกลายเป็นพูดโต้กลับไปกลับมา ทีนี้คำว่ารับบรีฟเนี่ยแหละค่ะ
อืมครับ
มันเกิดตรงนี้คุณผู้ชม คือตัวของคุณศิธาเนี่ยนะคะ ก็เลยออกมาโพสต์ขอโทษกับคำนี้ก่อนที่กล่าวหาว่า
อืม
ตัวของคุณหมอชลน่านเนี่ยไปรับบรีฟ
อืม
โดยยืนยันว่าไม่ได้ถือโทษอ่าตัวเนี้ยออกมาขอโทษและตัวคุณหมอชลน่านก็บอกว่าไม่ได้ถือโทษโกรธแดดดี้ปุ่น
อืม อ่าครับ
ใช้คำว่าแดดดี้ปุ่น
อืม ครับ
แต่อยากให้ทุกอย่างอยู่ในร่องในรอยอยู่ในกรอบ ถ้าขอโทษก็ยินดีรับ
อ่า อืม
ซึ่งวันแถลงข่าวลงนาม เอ็ม โอ ยูอ่ะคุณผู้ชม
ครับ
คุณหมอชลน่านเนี่ยก็บอกกับคุณศิธาบอกว่าจะทำตัวเป็นสื่อ หรือจะทำตัวเป็นพรรคร่วมรัฐบาล ทั้งที่ตัวเองก็เป็นคนร่วมพิจารณาร่าง เอ็ม โอ ยู อยู่ด้วย คำพูดนี้ทุกคนได้ยิน ที่สำคัญการไปเขียนต่อเติมเสริมแต่งว่าเนี่ยคำพูดนี้
อืมครับ
ก็หลังจาก เอ็ม โอ ยู ก็ไปสังสรรค์ชนแก้วมีการพูดคุยจนไปกล่าวหาว่าตัวเองรับบรีฟอันเนี้ยคุณหมอชลน่านบอกว่าเสียหาย
อืมแล้วก็คุณหมอชลน่านเนี่ยหลังจากที่ลงจากเวทีแถลงแล้วเนี่ยยังสัมภาษณ์อีกครั้งหนึ่งนะคุณหมอชลน่านก็ให้สัมภาษณ์สื่อนะครับบอกว่าไม่สบายใจถ้าเกิดว่าแกนนำไม่มีการจัดการกับเรื่องนี้ก็ต้องมีการจัดการกับพรรคร่วมที่ให้อยู่ในร่องในในรอยให้เขาเห็นถึงความสำคัญ ถ้าเกิดว่าไม่เห็นความสำคัญของตนแล้วเนี่ยเราจะคุยกันต่อได้ยังไงก็พูดประมาณนี้นะครับแต่ว่าคนที่คาดว่าน่าจะเป็นกาวใจก็คือคุณหญิงสุดารัตน์
อืม ค่ะ
น่าจะมีการเคลียร์กันแล้วนะครับเพราะว่า เมื่อวานนี้เนี่ยคุณหมอชลน่านบอกว่าคุณหญิงสุดารัตน์เนี่ยก็ได้มาขอโทษแล้วก็ถือว่าก็ถือว่าจบแล้วแล้วก็ตัวเองเนี่ยไม่ได้ติดใจอะไรแล้วนะครับก็เรื่องนี้น่าจะจบแล้วล่ะเพราะว่าตัวของคุณศิธาเองก็โหซอฟลงมาเยอะมากอ่า
อืม ใช่ค่ะก็คือ
มีร้องเพลงให้ด้วย
ใช่ คือต้องบอกว่าถ้าเราเห็นบทบาทของคุณสิทธาธิวารีก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือผู้พันปุ่นเนาะแต่ว่าก็จะมีในโลกโซเชียลที่เขาบอกว่าเป็นผู้พันปั่น
ครับ อืม ครับ อ่า อืมครับ
นะคะปั่นทุกเรื่องแต่ว่าผู้พันปุ่นเนี่ยก็ต้องบอกว่าออกมาให้บทบาทในเรื่องของการเมืองเนี่ยผลักดันค่อนข้างเยอะนะคะแต่ตอนนี้เนี่ยทางฝั่งพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยเขาก็เป็นพรรคร่วมรัฐบาลเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าทั้งสองพรรคไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่มุ่งในเรื่องของประชาธิปไตยเหมือนกัน
อืม อืมครับ อืม ครับ คือการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับคือคุณสิทธาเนี่ยถือว่าเป็นดาวเด่นเลยอีกหนึ่งคนในทุกเวทีดีเบตด้วยซ้ำ
อืม ใช่ ถูกต้องค่ะคุณผู้ชมด้วยทั้งไลฟ์สไตล์แล้วก็การพูดนะคะคุณผู้ชมแล้วก็การให้เหตุผลต่างๆทางการเมือง
อืม อืม ครับ อืม